โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนฟอนต์กันนะครับสำหรับมือถือ Xiaomi นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้ามาที่แอป Theme นะครับ แอป Theme ก็เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกธีมให้เลือกนะ เราจะมาเปลี่ยนฟอนต์นะครับ เราพิมพ์ ไปข้างบนนะครับว่า ฟอนต์นะครับ FONT นะครับ มันก็จะขึ้นธีมให้เรานะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ นี่มันจะมีรูปแบบอักษรนะครับ ก็มีเยอะเลยนะครับ นี่ คือ เยอะมากนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากได้ฟอนต์ไทยนะครับ เราพิมพ์ไปว่า ฟอนต์ไทยนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นฟอนต์ไทยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ก็อันนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น ฟอนต์ที่โหลดมาจากแอปทีมเหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวครับ ซึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนนะครับ เราก็เข้ามานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่าฟอนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นฟอนต์ไทยนะครับ เลื่อนลงมาครับ ก็ ผมจะเอาเป็นนี่ครับ ตัวนี้นะครับเราก็เข้าไป มันก็จะมี นี่ครับ มีตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือใช้งานแล้วมันก็จะค้างๆหน่อยนะครับ เพื่อให้ในเครื่องมันโหลดนะครับ นี่ก็คือใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เปลี่ยนฟอนต์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ หรือเพื่อนๆอยากใช้ตัวอื่นนะครับ ก็ มาเลือกได้นะ ตรงนี้จะเป็นนี่ครับ แบบยอดฮิตเลยนะครับ ที่คนใช้เยอะ อันนี้ก็จะเป็น ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือ มาใหม่เลย ผมลองโหลดอันนี้ดูนะ เดี๋ยวเข้า ไปเล่นเฟซให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค ใช้งานแล้วนะครับ ก็ ตอนเปลี่ยนแล้วออกมานะครับ มันก็จะค้างๆหน่อย เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู นี่เป็นแอปโคนนะครับ ก็ นี่ครับ ฟอนต์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ หรือถ้าใคร ไม่ชอบนะครับ ก็ สามารถ เปลี่ยน เป็นตัวอื่นได้นะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามนะครับ ติดตามโปรโมชั่น ของ การซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ แบบว่าราคาแบบถูกๆเลยนะครับ ก็ สามารถมาติดตามได้ที่เพจชี้เป้าอันนี้เลยนะครับ เป็นเพจของผมเอง นะครับ ซึ่ง เดือน 2 นะครับ วันที่ 2.2 นะครับที่ผ่านมานะ ก็มีของลดราคาเยอะมากนะครับ ผมก็จะนำมาลงในนี้ให้เพื่อนๆไปซื้อกันนะครับ ก็อันนี้เป็นนี่ครับตัวอย่างก็เป็นredmi note 11 นะครับ ก็เหลืออยู่ 6,500 เองนะครับ จาก 8,000 เลยนะครับ คือ ยังไงก็คุ้มครับผม แล้วก็มีพวกเนี่ยนะครับ ของแจกนะครับ พวกนี้ครับ ของ 9 บาทนะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้เดี๋ยว นี่ครับ ตัว F3 นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ คือตัวนี้เป็น แรม 8 ROM 256 นะครับ สามารถซื้อได้ในราคา เนี่ยครับ 9,100 คือปกติประมาณ 19,999 นะครับ ซึ่งอันนี้ลดเยอะมากนะครับ ก็คือถ้าใครอยากติดตามพวกโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ก็มาติดตามได้ที่เพจ ชี้เป้านะครับ นี่ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นนี้กำลังมาแรงนะครับ นี่ Poco X3 GT นะครับ ตัวนี้เหลืออยู่ 6,699 นะครับ คือลดเวอร์มากนะครับ ลดเวอร์มากนะครับ คือ ดีอะครับ จริงๆราคาเต็มเนี่ยประมาณหมื่น เกือบราคาเกือบ F3 เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากมาติดตามพวกโปรโมชั่นแบบดีๆแบบนี้นะครับ ก็มาติดตามได้ที่เพจนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็มาสอนเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็มาโปรโมทเพจนิดนึงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ